วันนี้ก็มาพักอยู่ที่บ้านเรือนไทยนะคะ Bed and Breakfast ที่เชียงรายสามารถ search ใน Agoda ได้เลยนะคะ บ้านสวยงามมีคุณภาพเยี่ยมมากๆเลยนะคะ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีแขกค่ะ บ้านทั้งหลังอะค่ะ ข้าเจ้าก็เลยอยู่คนเดียวเลยนะคะ มีอ่างจากุซซี่ มีห้องนอนใหญ่ มีห้องโถง ห้องระเบียง แล้วมีห้องครัว เนื้อที่ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรเลย หรือถ้าคุณชอบสไตล์ยุโรปก็จะมีบ้านแบบทรงยุโรป มีสระว่ายน้ำ มีสวนให้เลือกด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเก็บกักตัวช่วงโควิดได้เช่นกันนะคะ แล้วการเดินทางเนี่ยคุณจะต้องเตรียมยาสามัญประจำบ้านไว้ด้วย ข้าเจ้าก็พกยาสามัญประจำบ้านด้วยนะคะ แล้วก็พกแมสนะคะ ไปไหนเนี่ยไปเจอผู้คนเนี่ยก็ต้องมีแมสด้วย เพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสไง โควิดอ่ะ มันเป็นเชื้อไวรัสก็เหมือนหวัดทั่วไปที่เราจามจามจามเราพูดอย่างเงี้ย มันก็กระเด็นไป เพราะฉะนั้นก็ป้องกันตัวเราแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วย ก็จะใส่แมสไปด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะต้องฝึกใช้ชีวิตผ่านออนไลน์ค่ะ ติดต่อสื่อสารผ่านออนไลน์ เช็คเมล เช็คไลน์ เช็คเฟซ อย่างน้อยวันละครั้ง สองครั้ง คุณต้องปรับตัวเนาะ เพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันจะเต็มรูปแบบเลยประมาณอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ คุณต้องฝึกใช้สื่อออนไลน์ค่ะ เงินมันไม่ได้หายาก แต่ว่าเราต้องปรับตัวใช้วิถีทางตามเทรนด์โลกอนาคตนั่นเองนะคะ แล้วอนาคตเนี่ยค่ะ คนเขาจะไม่ซื้อบ้านนะคะ ไม่ซื้อบ้าน ไม่ซื้อรถ แต่จะเป็นลักษณะเช่าแทน ดังนั้นนะคะ คนที่ทำบ้านเป็นโฮสเทล ทำบ้านแบบให้เช่าเหมือน Bed and Breakfast เชียงราย หรือ อ่า วิลล่ามังคลาที่กรุงเทพที่เขามีแบบหลายที่เลยทั่วประเทศอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเทรนด์ตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ในอนาคตนะคะ เพราะคนสามารถทำงานผ่านออนไลน์ คุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ถ้ามีอินเทอร์เน็ตคุณก็ทำงานได้ และอนาคตอะค่ะ อินเทอร์เน็ตมันก็จะเป็นดาวเทียมนะคะ ดาวเทียมเราไม่ต้องมาใช้ผ่านมือถือละ เป็นอินเทอร์เน็ตดาวเทียม ตอนนี้ไทยคมกำลังดำเนินการประมูลแล้วก็ว่าพัฒนายังไงต่อค่ะ อนาคตเราก็จะมีอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ความยากจนจะหมดไปจากโลกใบนี้ เพราะว่าคนอยู่ในป่าในเขา คนอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลความเจริญทั้งหลายก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะคะ เพราะมนุษย์เนี่ยไม่มีใครโง่กว่าใครค่ะ ทุกๆคนพัฒนาได้ค่ะ อยู่ที่ว่าโอกาสแล้วก็การเรียนรู้ข้าเจ้าเนี่ยตั้งแต่มี YouTube นี่นะข้าเจ้าพัฒนาตัวเองได้ไวเป็นก้าวกระโดดเลยนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะอย่างพวกเทรดหุ้นหรือพวกเกี่ยวกับความรู้ทางการเงินพวกนี้ข้าเจ้าคงไม่เป็นนะคะ ทุกวันนี้ข้าเจ้าเรียนรู้ออนไลน์เองผ่าน YouTube ทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์ต่างๆที่มีสาระดีๆให้ใน YouTube นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะมองหาสิ่งที่ตนเองชอบนะคะ มองหาจุดเด่นของตัวเองแล้วก็พัฒนาตนเองให้สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ แล้วก็ใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขในสไตล์แบบที่ตัวเองต้องการนะคะ อย่างข้าเจ้าอะค่ะ ความฝันตั้งแต่เด็กก็คืออยากจะใช้ชีวิตให้ได้ทั่วโลกนะคะ ก็จะมองหาเงินมองหางานที่จะพัฒนาให้เราใช้ชีวิตแบบนั้นได้ค่ะ เจ้าก็มาสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้ แต่ความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าจะได้ทันทีนะคะ ก็ใช้เวลาเป็นสิบสิบปี